มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 42 ไม่เพียงเท่านั้นทุกคนยังสังเกตเห็นอีกด้วยว่าเชียนก้วนยังคงทำท่ากำกระบี่ไว้ด้วยมือขวาไว้เหมือนว่าเขายังไม่ทันได้ชักกระบี่ออกมาเลยก็กระเด็นออกไปแล้ว ที่หน้าอกของเชียนก้วนมีรอยเลือดถ้าไม่ใช่เพราะคนลงมือออมมือให้กระบี่นี้ก็คงฟันลึกเข้าไปในตัวเขาแล้ว ทุกคนโดยรอบก็ตกใจตาโตกันออกมาในใจก็ตื่นตระหนกมีคนออกกระบี่รวดเร็วแบบนี้ด้วยหรือนี่ แม้แต่จอมยุทธทั้ง3คนที่เป็นคนนำทีมก็เผยสีหน้าเล็กน้อยวิชายุทธในโลกนี้อาศัยความเร็วทุกคนล้วนรู้ดีแต่คนที่สามารถทำได้เร็วจนไม่มีใครทำลายได้นั้นมันมีน้อยมาก ชายชุดฟ้าที่หาเรื่องก่อนก็อึ้งจนอ้าปากค้างไปตอนที่สายตาของหลัวซิวมองมาที่เขานั้นเขาก็ต้องกลืนน้ำลายลงคอไปสีหน้าค่อนข้างเกรงกลัว หลัวซิวไม่ได้ลงมือต่อเพราะถึงอย่างไรนอกจากคนที่มาประกาศรับเพิ่มอีก6คนแล้วคนที่เหลือล้วนเป็นคนของห่องชางถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากจะไปหาเรื่องกองกำลังใหญ่แบบนี้ พอได้แล้ว น้องชายคนนี้มีพลังไม่เบาแดนพรสวรรค์ขั้นหนึ่งแต่กระบี่รวดเร็วเทียบเคียงแดนพรสวรรค์ขั้น4ได้เลย มีพลังของแดนพรสวรรค์ช่วงกลางเลย จอมยุทธนำทีมทั้ง3คนนั้น มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งพยักหน้าพูดว่าในเมื่อเชียนก้วนมาแล้ว ถ้ายินดีก็เดินทางตามมาด้วยกันเถอะ เพิ่งสิ้นเสียงของชายวัยกลางคนคนนั้นก็มีคนจูงม้าคอขนเขาเดียวมาหลายตัว ทั้ง101คนขี่คนละตัวใช้ม้าคอขนเขาเดียวแทนการเดินเท้าถือว่าหรูหรามากต้องรู้ก่อนว่าม้าขนเขาเดียวเป็นอสูรระดับ3ที่ได้รับการฝึกมาแต่ละตัวราคาหลายพันหินพลังจิต แน่นอนว่าม้าคอขนเขาเดียวใช้เป็นแค่พาหนะไม่ได้ให้พวกหลัวซิวไปใช้เลย ม้าคอขนเขาเดียววิ่งเร็วมากใช้เวลาเพียงครึ่งวันทุกคนก็เดินทางมาถึงรอบนอกของเทือกเขากวนเหลย ทุกคนลงมาจากม้าคอขนเขาเดียวมีคนคอยรับผิดชอบดูแลม้าพวกนี้ที่ด้านนอกเขาทุกคนก็เข้าไปในป่าโดยมีจอมยุทธ3คนเป็นผู้นำอสูรซ่อนตัวอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์แต่พอเผชิญหน้ากับจอมยุทธแดนพรสวรรค์ทั้ง101คนรวมตัวกันเป็นทีมถ้าโผล่ออกมาก็จะถูกฆ่าตายศพของอสูรระดับ2ไม่มีใครไปสนใจวัสดุที่ได้ล้วนไม่อยู่ในสายตาของจอมยุทธแดนพรสวรรค์ แต่ว่าพอเข้าไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆอสูรที่ทุกคนเจอก็ถึงระดับ3ใครเป็นคนฆ่าตายก็จะได้ของทั้งหมดไป ส่วนอสูรระดับ4ไม่ได้ออกมาเห็นได้ชัดว่าหอหยงชางก็ได้ควบคุมความปลอดภัยของเส้นทางไว้แล้ว มีผู้แข็งแกร่งคอยกำจัดอสูรระดับสูงพวกนี้เพื่อเปิดทางจนสามารถไปถึงยังที่ตั้งของวัดกวนเหลยได้ หนึ่งในอันตรายที่สุดนั้นก็คือเจอกับฝูงแมงมุมพิษลายเสือมันเป็นแมงมุมพิษที่มีลายเสือถ้าถูกกัดเพียงครั้งเดียวต่อให้เป็นจอมยุทธแดนพรสวรรค์ก็ต้องตายแต่ละตัวขนาดเท่ากับอ่างล้างหน้าออกมาจากต้นไม้ใหญ่มีหลายร้อยตัว เป็นอสูรระดับ3อย่างหนึ่งเขี้ยวพิษและต่อมพิษล้วนมีราคาไม่เบาแต่เนื่องจากพวกมันอยู่กันเป็นฝูงเลยตามล่ายาก แมงมุมพิษลายเสือรวดเร็วมากในทีมมีคนตายไป 7-8 คนและมี30กว่าคนถูกพิษถึงแม้จะกินยาแก้พิษไปแล้วแต่หน้าก็ยังซีดขาว สนามรบดูไม่จืดเต็มไปด้วยรอยเลือดและกลิ่นคาวของของเหลวศพของแมงมุมพิษลายเสือก็เกลื่อนไปหมด สีหน้าของจอมยุทธทั้งสามก็ค่อนข้างหนักใจยังไม่ถึงวัดกวนเหลยก็สูญเสียคนไปมากมายขนาดนี้ถือว่าไม่เป็นมงคล แต่ที่โชคดีก็คือที่นี่ห่างจากพื้นที่ของวัดกวนเหลยไม่ไกลแล้วฝูงแมงมุมพิษลายเสือก็เสียมากและถอยไปแล้วไม่อย่างนั้นสู้สุดชีวิตเกรงว่าก็คงจะสูญเสียไปอีกหลายคน หลังจากจัดความเรียบร้อยของทีมแล้วก็เริ่มเดินทางกันต่อไปพอเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว ทั้งทีมก็ตั้งค่ายพักกันที่ในป่าหิน วัดกวนเหลยอยู่ที่พื้นที่ใจกลางคะของเทือกเขากวนเหลยถ้าต้องการจะไปถึงที่นั่นอย่างน้อยต้องใช้เวลา2 วัน ในจอมยุทธผู้นำทีมทั้ง3คนมีชายแก่คนหนึ่งเป็นอาจารย์ค่ายกลขั้น3หลังจากทีมได้ตั้งค่ายในป่าหินแล้วเขาก็เริ่มตั้งค่ายกลขึ้นในป่าหิน หลัวซิวเองก็มีความรู้ถึงระดับอาจารย์ค่ายกลขั้น5แล้ว ถึงแม้ในมือจะไม่มีธงค่ายและไม่อาจตั้งค่ายกลได้แต่ก็มองออกว่าชายแก่คนนี้ตั้งเป็นค่ายกลที่ปิดกันสัญญาณพลังค่ายกลป้องกันค่ายยากเย็นและค่ายจิเสวียน เทือกเขากวนเหลยในยามค่ำคืนมันอันตรายแน่นอนโดยเฉพาะตำแหน่งที่ทุกคนอยู่นั้นถือว่าเป็นส่วนลึกแล้วดังนั้นการตั้งค่ายกลขึ้นมาถือว่าใช้ได้ผลดีเลยทีเดียว พอฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆเสียงคำรามของสัตว์ในป่าก็ดังขึ้นเป็นระยะนอกจากคนที่สู้กับแมงมุมพิษลายเสือจนบาดเจ็บแล้วคนอื่นๆก็ล้วนมีสติกันตลอดเวลาถึงแม้รอบๆจะต่างค่ายกลไว้แล้วแต่ก็ไม่มีคนละทิ้งการระวังภัย หลัวซิวเอนหลังพิงเสาหินดวงตาค่อยๆปิดลงประสาทสัมผัสก็ปล่อยออกมาในหัวก็มีผังกฎดั้งเดิมภาพที่สองของวงล้อชีวิตแห่งเหล่าเทวเทพโผล่ออกมา แล้วก็ทำความเข้าใจความลึกซึ้งภายใน เมื่อเทียบกับภาพที่หนึ่งภาพที่สองดูลึกซึ้งกว่ามากต่อให้เป็นรายละเอียดเล็กน้อยด้วยผลการบรรลุของหลัวซิวในตอนนี้ก็ยากที่จะทำความเข้าใจได้ 6 ทันใดนั้นเองเสียงคำรามก็ดังสนั่นขึ้นจอมยุทธแดนพรสวรรค์90 กว่าคนก็ตกใจกับเสียงที่ดังขึ้นทุกคนลืมตาขึ้นสีหน้าก็ขมักเขม้น ถึงแม้จะมีค่ายกลแยกส่วนกันเอาไว้แต่เสียงคำรามนี้ทำให้ทุกคนล้วนเลือดสูบฉีดไปตามกันเห็นได้ชัดว่าอสูรที่สามารถคำรามออกมาแบบนี้ได้คงจะไม่ธรรมดา เสียงคำรามเข้าใกล้มาเรื่อยๆในยามค่ำคืนถึงแม้จะมองไม่ชัดเจนแต่จอมยุทธแดนพรสวรรค์ล้วนมีความสามารถด้านประสาทสัมผัสรู้ว่ามีสัตว์ตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาในประสาทสัมผัสของพวกเขา เป็นอสูรตัวใหญ่ที่มีเกล็ดสีม่วงรอบตัวที่ลำคอมีขนสีขาวเป็นกระจุกใหญ่ตัวยาวประมาณ 23 เมตรเป็นตัวผู้เต็มวัยสายตาที่โหดร้ายเผยแสงสีเขียวของอสูรออกมา อสูรม้าทองเกล็ดม่วงจอมยุทธนำทีมคนหนึ่งพูดออกมาอย่างตกใจ คุณพระช่วยทำไมพวกเราถึงได้มาเจอกับเจ้าน่ากลัวตัวนี้ได้จอมยุทธนำทีมอีก2คนก็สีหน้าเปลี่ยนไปเหมือนกัน คนอื่นในทีม ก็ล้วนมีสีหน้าดูไม่จืดเหมือนกัน อสูรม้าทองเกล็ดม่วงเป็นอสูรระดับ4อสูรม้าทองเกล็ดม่วงที่โตเต็มวัยมีพลังเทียบเท่าปรมาจารย์ฝึกจิตขั้น9เลยทีเดียว เจ้าสูรที่น่ากลัวนี้ต่อให้เป็นปรมาจารย์โลกยุทธภพเข้าก็ต้องหลีกทางให้มันฆ่าได้ยาก ได้ยินว่าถ้าอสูรม้าทองเกล็ดม่วงลอกคราบเพื่อเพิ่มหลังก็จะสามารถเข้าสู่โลกยุทธเทียบเท่าราชายุทธมีปีสองปีกชื่อว่าอสูรขนทองปีกม่วงพลังเท่ากันกับเสือสองหัวขมวบลึก ถึงแม้รอบๆป่าหินจะตั้งค่ายปิดกั้นสัญญาณพลังแล้วแต่ไม่ได้ผลกับอสูรม้าทองเกล็ดม่วงเพราะว่าค่ายกลระดับสามัญยังไม่พอ โครม เสียงสนั่นหูก็ดังเข้ามาเสียงฉีกขาดดังขึ้นทำให้สีหน้าของทุกคนดูไม่จืดมากยิ่งขึ้น อสูรม้าทองเกล็ดม่วงกำลังโจมตีค่ายกลป้องกันรอบๆป่าหิน ค่ายกลระดับ3เมื่อเผชิญกับอสูรแข็งแกร่งแบบนี้ก็เหมือนมีไว้แต่ไร้ประโยชน์ไม่อาจจะต้านทานได้นานเท่าไหร่ หนี ไม่รู้ว่าใครตะโกนออกมาทุกคนก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ถึงแม้ทางนี้จะมี90กว่าคนแต่ก็ไม่มีใครกล้าต้านทานอสูรม้าทองเกล็ดม่วงต่อให้เป็นจอมยุทธที่นำทีมมาทั้ง3คน ก็เกรงว่าถ้าเผชิญหน้ากับมันก็อาจจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ แครก ในท้องฟ้ายามค่ำคืนมีแสงสายฟ้าฟาดผ่านเข้ามาค่ำคืนนี้ช่างเป็นคืนที่น่ากลัวจนใจเต้นสำหรับเหล่าจอมยุทธแดนพรสวรรค์ทั้งหลาย หลัวซิวก็วิ่งหนีไปขับเขาด้วยเขาไม่คิดหรอกว่าตนเองจะมีพลังต้านทานอสูรม้าทองเกล็ดม่วงได้ วิชาท่าร่างถูกเขาใช้ออกมาอย่างสุดขีดความสามารถอีกนิดเดียวก็จะเป็นวิชาท่าร่างถึงแดนบริบูรณ์แล้วในความเคลื่อนไหวนั้นจะมีเงาเศษก้าวสายผ่านออกมาราวกับผีในความมืดหาร่องรอยไม่ได้ เฮือกเฮือกเฮือก เสียงโอดโอยดังขึ้นอสูรม้าทองเกล็ดม่วงมันน่ากลัวกว่าฝูงแมงมุมพิษลายเสือหลายเท่าหลังจากค่ายกลถูกทำลายทุกวินาทีจะมีคนถูกฉีกเป็นชิ้นกลืนกินเข้าไป สายฟ้าหลายสายสาดเข้ามาที่ท้องฟ้ามีฝนพรำลงมาฝนตกไม่หนัก ตอนที่สายฟ้าส่องสว่างไปทั้งป่านั้นหลัวซิวเห็นจอมยุทธแดนพรสวรรค์ขั้น9ที่เป็นคนนำทีมมาถูกกรงเล็บสีม่วงตะครุบจนแหลกเป็นละอองเลือด หนี มีเพียงคำเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลัวซิว6อสูรม้าทองเกล็ดม่วงคำรามเสียงสนั่นหวั่นไหวท่าทางวิ่งหนีอย่างรวดเร็วของหลัวซิวก็นิ่งไป สัมผัสได้ว่ามีพลังที่น่ากลัวจับตัวเขาไว้ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีคิดไม่ถึงว่าตนเองหนีไปไกลขนาดนี้ยังถูกอสูรม้าทองเกล็ดม่วงจับตามองอีกจนได้ เสียงโครมครามดังขึ้นจากด้านหลังต้นไม้ใหญ่โค่นล้มอสูรม้าทองเกล็ดม่วงพุ่งเข้ามาโจมตีหลัวซิวเห็นดวงตาสีเขียวที่น่ากลัวส่องสว่างเป็นลางๆและเขาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเป็นอสูรถึงระดับ4จะมีตัวสำนึกสัมผัสได้ถึงบริเวณโดยรอบหลัวซิวคาดว่าตนเองหนีเร็วเกินไป ดังนั้นก็เลยดึงจุดสนใจของอสูรม้าทองเกล็ดม่วงสัตว์เดรัจฉานตัวนี้ล่ากลุ่มจอมยุทธเหมือนมันเป็นนักล่าอสูรเสียเอง ขอเพียงอยู่ในขอบเขตประสาทสัมผัสของมัน ก็จะไม่มีใครสามารถหลบการตามล่าของมันได้ อสูรม้าทองเกล็ดม่วงเสมือนกับผู้แข็งแกร่งระดับปรมาจารย์ฝึกจิตตัวสำนึกครอบคลุมในขอบเขตที่จำกัด หลัวซิวเร่งความเร็วของตนเองให้สูงที่สุด สถานที่ที่เขาวิ่งผ่านจะเป็นเงาเศษทิ้งไว้ยากจะแยกแยะจริงเท็จ แต่ต่อให้เป็นแบบนั้นความเร็วของเขาก็ยังสู้อสูรม้าทองเกล็ดม่วงไม่ได้อสูรที่น่ากลัวตัวนี้แค่กระโดดทีเดียวก็ไปได้ไกลกว่าหลายร้อยเมตรไม่สนใจสิ่งกีดขวางใดๆต้นไม้ใหญ่ล้มโค่น หินพลังทลาย พลังแปรเสวียนเทียน หลัวซิวก็ใช้วิชาอาถรรพ์ทันใดนั้นความเร็วก็เพิ่มขึ้นมาวูบเดียวก็ทิ้งระยะห่างกับอสูรม้าทองเกล็ดม่วง วิชาดาบเร็วเดิมทีก็เป็นทักษะที่เพิ่มพลังเอามาใช้กับวิชาท่าร่างก็เพิ่มความเร็วได้เหมือนกัน บวกกับพลังที่เพิ่มจากพลังแปรเสวียนเทียนความเร็วที่หลัวซิวเพิ่มขึ้นมาเพียงพอที่จะเทียบเท่าปรมาจารย์ฝึกจิตที่เก่งๆได้เลย แต่ว่าหลังจากเพิ่มพลังแล้วหลัวซิวก็รู้ว่าเลือดลมไหลเวียนมากมึนๆหัวเพราะว่าใช้พลังแปรเสวียนเทียนทำให้ร่างกายต้องแบกรับ แต่ว่าตอนนี้จะมาสนใจอะไรมากไม่ได้แล้วถ้าถูกอสูรม้าทองเกล็ดม่วงตามมาได้หลักก็จะต้องตายแน่นอน ไม่นานในประสาทสัมผัสของหลัวซิวระยะห่างของเขากับอสูรม้าทองเกล็ดม่วงก็ห่างมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่าอสูรระดับ4ตัวนั้นจะล้มเลิกการตามฆ่าเขาแล้ว อสูรม้าทองเกล็ดม่วงได้มีสติปัญญาแล้วตอนแรกมันตามฆ่าหลัวซิวก็เพราะสนใจเหยื่อที่มีความรวดเร็วเท่านั้นเองพอมันเห็นว่าเหยื่อมีความเร็วมากเหยื่ออื่นๆก็หนีไปไกลหมดแล้ว ดังนั้นอสูรม้าทองเกล็ดม่วงก็เลยล้มเลิกตามฆ่าหลัวซิวแต่ไปตามฆ่าเหยื่ออื่นแทน เพื่อที่จะได้กินเหยื่อเดียว แต่ต้องทิ้งเหยื่ออื่นๆไปอสูรม้าทองเกล็ดม่วงไม่ได้โง่อย่างนั้น หลัวซิวก็คิดถึงจุดนี้ได้ในใจก็รู้สึกว่าโชคดีเขาไม่กล้าอยู่ที่เดิมยังคงรักษาความเร็วนั้นไว้และรีบออกไปจากขอบเขตบริเวณนี้ ไม่นานท้องฟ้าก็ค่อยๆสว่างขึ้นมาหลัวซิวก็สัมผัสได้ว่าผลการฝึกตนของตนเองเสียหายไปเยอะก็เลยหาที่กำบังเพื่อฟื้นพลังเสียหน่อย หยิบผังค่าย2อันออกมาจากแหวนเก็บของมีผังค่ายซ่อนงำขั้น5และผังค่ายคุ้มกัน ผังค่ายก็ถูกเรียกว่าอุปการค่ายกลเป็นสมบัติที่อาจารย์ค่ายกลใช้ในการฝึกเอาค่ายกลประทับลงด้านบนต่อให้เป็นจอมยุทธที่ไม่รู้เรื่องค่ายกลก็สามารถใช้หินพลังจิตมาขับเคลื่อนได้ เพื่อความปลอดภัยหลัวซิวก็เลยใช้ผังค่ายระดับ5เขาได้ขุมทรัพย์ของราชายุทธปู้เฉินที่ทิ้งไว้ด้านในผังค่ายระดับ5ไม่น้อยแต่ไม่มีผังค่ายที่ใช้โจมตีได้ ผ่านไปครึ่งวันหลัวซิวก็ฟื้นตัวมาจนถึงขีดสุดก็หยิบแผนที่ย่อของเทือกเขากวนเหลยออกมาก็พบว่าเมื่อคืนที่วิ่งหนีตายตอนนี้ได้เข้ามายังส่วนลึกของเทือกเขากวนเหลยแล้ว ในนี้อาจจะเจอกับอสูรระดับ4ขึ้นไปได้ตลอดเวลาในขณะเดียวกันหลัวซิวก็ยังพบว่าตำแหน่งที่ตนเองอยู่นั้นอยู่ใกล้ วัดกวนเหลยแล้ว พอเก็บผังค่ายแล้วหลัวซิวก็ค่อยๆเดินไปยังที่ตั้งของวัดกวนเหลยเขาเดินไม่เร็วนักประสาทสัมผัสถูกปล่อยออกมาตลอดเวลาถ้าพบว่ามีพลังของอสูรที่แข็งแกร่งก็จะรีบเดินอ้อมไปทันที ผ่านไปเกือบ1 วันหลัวซิวสัมผัสได้ถึงพลังที่แหลมคมพุ่งเข้ามาทางด้านหน้า ด้านหน้าไม่ไกลออกไปเป็นยอดเขาที่มีความสูงหลายร้อยเมตรที่ยอดเขานั้นมีวัดแห่งหนึ่งนั่นก็คือวัดกวนเหลย ใช้วัดกวนเหลยเป็นจุดศูนย์กลางขอบเขตโดยรอบ10 ลี้ล้วนเต็มไปด้วยพลังคมดาบที่ส่งออกมาในพื้นที่นี้สามารถพบเจอลำธารพาดผ่านกันตลอดทางร่องรอยที่ไม่รู้ว่าผ่านมานานแค่ไหนแล้วมีไอสังหารส่งออกมาตลอดเวลาทำให้คนเห็นแล้วกลัว ที่นี่เป็นพื้นที่ของผู้แข็งแกร่งที่ชื่อว่ากวนเหลยมาฝึกตนหลัวซิวไม่รู้ว่าคนที่ชื่อกวนเหลยมีระดับพลังแค่ไหน แต่สามารถทิ้งร่องรอยที่เก่าแก่แบบนี้ไว้ได้ผ่านไปหลายปีก็ยังมีห้วงดาบหลงเหลือไว้อย่างน้อยก็คงจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิยุทธ์เลยแหละ จ้องตามองไปที่บริเวณใกล้ๆวัดกวนเหลยหลัวซิวไม่เห็นเงาของจอมยุทธคนอื่นๆเลยเขาบ่นพึมพำเบาๆแล้วก็เดินหน้าต่อไป หลัวซิวเดินไม่เร็ว ตอนนี้เขาอยู่แค่บริเวณรอบนอกเท่านั้นถึงแม้จะมีห้วงดาบรุนแรงแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรต่อเขา แต่ว่าพอเขาเข้าไปลึกขึ้นห้วงดาบที่พุ่งเข้ามากลับรุนแรงและแหลมคมมากขึ้น บริเวณใกล้ๆวัดกวนเหลยไม่มีอสูรอาศัยอยู่เลยคงจะเป็นเพราะว่ากลัวห้วงดาบที่รุนแรงและแหลมคมนี้ทำให้สัญชาตญาณของอสูรในป่าล้วนรู้สึกว่าที่นี่มีผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งมาซ่อนตัวฝึกวิชาที่นี่ ทันใดนั้นหลัวซิวก็หยุดฝีเท้ากระบี่เงามืดทางด้านหลังก็สั่นๆเหมือนจะมีดาบรบไร้รูปลักษณ์ฟันมาที่เขา เพลง กระบี่ยุทธออกจากฝักหลัวซิวแกว่งกระบี่ฟันไปทางอากาศด้านหน้ารัศมีกระบี่สีดำสาดออกมาเป็นสาย ในหัวของหลัวซิวปรากฏเงาร่างคนคนหนึ่งในมือถือดาบรบเล่มหนึ่งรังสีอำมหิตอันน่ากลัวค่อยระเบิดออกจากร่างแต่ละดาบฟาดฟัน ตึกตึกตึก หลัวซิวถอยหลังไป3 ก้าวสีหน้าซีดเผือดเล็กน้อย เมื่อครู่เขารับรู้ได้ถึงว่ามีห้วงดาบฟาดฟันมาที่ตนอันที่จริงเป็นภาพลวงตาที่ขอบเขตสร้างขึ้นชนิดหนึ่งและหลงเหลืออยู่ในห้วงดาบ ขอบเขตได้กระโดดออกจากขอบข่ายของวิชายุทธธรรมดาหลัวซิวยังห่างไกลจากการควบคุมขอบเขตของห้วงยุทธของตนได้มากนัก ดังนั้นในการปะทะขอบเขตเมื่อครู่จึงพ่ายแพ้ลงในฉับพลันในเวลาเดียวกันหลัวซิวสังเกตเห็นหินนิพพานสีเขียวหนึ่งอันอยู่ไม่ไกลเบื้องหน้าด้านบนมีรอยดาบ ห้วงดาบที่เขารับรู้ได้เมื่อครู่ได้ส่งผ่านมาจากรอยดาบบนหินนิพพานอันนั้นนี่เอง ห้วงดาบเหลือรอย หลัวซิวหรี่ตามองและเดินขึ้นหน้าไปอีกก้าว ทันใดนั้นในหัวเขาพลันปรากฏเงาร่างหนึ่งฟาดฟันดาบพกพารัศมีหินนิพพานประหนึ่งเวลาหยุดชะงักลงณบัดนั้น ข้ารับดาบนี้ไม่ได้ หลัวซิวพลันเกิดความคิดเยี่ยงนี้ออกมาและถอยหลังไปอย่างไม่รู้ตัวเมื่อครู่เขาถอยหลังติดกัน3ก้าวเป็นเพราะมิอาจรับดาบเยี่ยงนี้ได้ แต่ครั้งนี้หลัวซิวกลับทะนอดกลั้นไม่ถอยภายใต้การบีบคั้นของห้วงดาบที่ไม่ยอมแพ้ไม่ลดละเยี่ยงนี้สีหน้าเขายิ่งซีดเผือดรู้สึกราวกับหายใจมิออก แข็งแกร่งนัก หลัวซิวตกตะลึงยิ่งนักหากว่ามีคนฟันดาบเยี่ยงนี้ออกมาจริงๆเขาต้องโดนฆ่าตายในฉับพลันแน่ไม่ว่ากระบี่เขาจะเร็วเพียงใดท่วงท่าว่องไวแค่ไหนหากเพราะห้วงดาบที่ไม่ยอมแพ้ไม่ลดละเยี่ยงนี้สะกดร่างเขาไว้หมดไร้หนทางหนีได้ บรึม เพราะหลัวซิวไม่ได้ถอยหนีดาบนี้ประหนึ่งฟาดฟันลงมาที่ตนจริงๆ ทำให้สมองของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากนั้นก็กระอักเลือดคำโตออกมา หลังจากกระอักเลือดออกมาสีหน้าหลัวซิวซีดเผือดหนักกว่าเดิมแต่เขายังคงไม่ถอยหนีในสมองปรากฏภาพดาบนั้นไม่หยุดโดยเฉพาะรังสีไม่ยอมแพ้ไม่ลดละนั่นทำให้เขาคลับคล้ายรับรู้ขึ้นมาได้เล็กน้อย ข้อมือสั่นเล็กน้อยกระบี่เงามืดลอยเข้ามือเขาหลับตาฟันกระบี่ออกไปโดนอากาศด้านหน้าเกิดเป็นเสียงตัดขาดประกายกระบี่สีดำขาวพล่านออกมาทำให้ห้วงดาบอันไร้กาจพุ่งเข้ามาหาจนแทบจะบีบให้สลายไป หลัวซิวลืมตาขึ้นดาบเมื่อครู่เรียกได้ว่าเลียนแบบความมุ่งมั่นของดาบนั้นที่ไม่ยอมแพ้ไม่ลดละถึงจะเป็นการเลียนแบบหากกลับยิ่งใหญ่กว่ากระบวนท่ากระบี่3กระบวนท่าของวิชากระบี่แสงเหนือที่บันทึกไว้ในทักษะยุทธระดับ5เสียยออีก หลัวซิวตื่นเต้นยิ่งนักหากเขาสามารถบรรลุความล้ำลึกของห้วงกระบี่ได้เหนือกว่าขอบข่ายของวิชากระบี่ได้และเข้าไปสู่ระดับโลกกระบี่ได้ฝีมือของเขามีหรือจะพัฒนาขึ้นเพียงระดับเดียว แต่หลิวซิวก็รู้ดีว่าตนยังห่างชั้นจากการบรรลุห้วงกระบี่มากนักการเลียนแบบดาบนั้นเป็นเพียงการเลียนแบบแค่รูปร่างแต่ไร้จิตวิญญาณเท่านั้น หลังจากสงบจิตใจลงได้ หัวใจอันลิงโลดด้วยความดีใจของเขาประหนึ่งโดนน้ำเย็นสาดราดการเลียนแบบผู้อื่นถือเป็นหนทางที่ผิดพลาดทางหนึ่งสิ่งที่เขาต้องทำมิใช่เลียนแบบหากเป็นสัมผัสมันตรงๆและบรรลุโลกกระบี่ของตนเอง และเขายังห่างไกลจากระดับชโลกระบี่สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่ไปลองบรรลุความล้ำลึกของแดนโลกยุทธแต่เป็นการเลื่อนระดับวิชากระบี่ของตนจากแดนบรรลุผลไปถึงแดนบริบูรณ์ ระดับที่บรรลุถึงโลกยุทธประหนึ่งการฝึกบำเพ็ญเพียรต้องทีละก้าวทีละก้าวหากมีความคิดที่จะบรรลุห้วงกระบี่อย่างรวดเร็วจากวิชากระบี่ไปยังโลกกระบี่มันจะเป็นการเดินเส้นทางผิดจำต้องไปตามขั้นตอนต้องฝึกฝนวิชากระบี่จนถึงแดนบริบูรณ์เสียก่อน หลังจากในใจมีความคิดเช่นนี้หลัวซิวจึงก้าวเท้าเดินไปทางหินนิพพานที่มีรอยดาบอยู่ในหัวปรากฏภาพที่ดาบนั้นฟาดฟันลงมาไม่หยุด เขายิ่งเข้าใกล้รอยดาบนั้นมากขึ้นเรื่อยๆห้วงดาบที่แฝงไม่ยอมแพ้ไม่ลดละไว้ยิ่งน่ากลัวประหนึ่งจิตวิญญาณก็จะโดนฟันขาดไปด้วย ระหว่างที่กำลังจมอยู่ในการรับรู้ชนิดนี้กระบี่เงามืดในมือหลัวซิวก็สะบัดฟาดฟันเป็นพักๆภายใต้การบีบคั้นของห้วงดาบเช่นนี้ แดนวิชากระบี่ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ในที่สุดหลัวซิวเดินมายืนหน้าหินนิพพานยื่นมือออกไปลูบรอยดาวบนหินนิพพาน คลับคล้ายความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ไม่ลดละนั่นเริ่มชัดเจนในหัวมากขึ้นประหนึ่งมีเงาร่างหนึ่งเต็มไปด้วยเลือดเงยหน้าตะโกนขึ้นฟ้าท่ามกลางพายุฝนไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา ห้วงยุทธเป็นการผสมผสานของแดนใจกับโลกยุทธเข้าด้วยกันใช่หรือไม่หลัวซิวคล้ายกับรับรู้ได้ เขาอายุเพียง14และไม่มีแดนใจเยี่ยงนั้นวิชากระบี่ของเขาก็ไม่ได้ไปถึงระดับแดนบริบูรณ์ไม่สามารถผสานแดนใจเข้าในวิชากระบี่และเปลี่ยนเป็นห้วงกระบี่ได้การรับรู้ห้วงดาบสัมผัสที่หลัวซิวได้มามากที่สุดคือตนเริ่มเข้าใจในแดนโลกยุทธและรับรู้มันด้วยตัวเอง จิตใจต้องอาศัยประสบการณ์และหลัวซิวอายุยังน้อยประสบการณ์ก็ยังน้อยมิใช่เขารับรู้ไม่พอ ในตอนนี้เองสายตาหลัวซิวชะงักรับรู้ถึงรังสีน่ากลัวแล่นผ่านร่างเขาไป เขาเหลือบตาขึ้นมองร่างในชุดสีม่วงเหาะผ่านกลางอากาศห้วงดาบอันไร้กาจซึ่งมีเต็มเปี่ยมรอบๆวัดกวนเหลยดูไม่มีผลกระทบอะไรกับคนผู้นี้เลย นี่เป็นชายชุดม่วงเมื่อครู่เป็นจิตเทพของเขา ผ่านหลัวซิวไป เด็กน้อยที่แดนพรสวรรค์คนหนึ่งกล้ามารับรู้ห้วงดาบที่วัดกวนเหลยใจกล้าไม่น้อย ชายชุดม่วงมองหลัวซิวเรียบๆจากนั้นสองมือไขว้หลังมุ่งตรงไปที่วัดกวนเหลยบนยอดเขา มองตามแผ่นหลังชายชุดม่วงที่จากไปหลัวซิวถอนหายใจเล็กน้อยสามารถห่อเหินเดินอากาศในละแวกวัดกวนเหลยได้อย่างน้อยต้องแข็งแกร่งระดับราชายุทธ ถ้าแบ่งวัดกวนเหลยออกเป็น3เขตจุดที่หลัวซิวอยู่ก็แค่รอบนอกจากนั้นจะเป็นดินแดนกลางจนถึงวัดกวนเหลยสุดท้าย ยิ่งเข้าลึกห้วงดาบยิ่งแกร่งในนั้นยังมีอันตรายยิ่งใหญ่แฝงอยู่เพราะในการรับรู้ห้วงดาบหากตนมิสามารถรับการบีบคั้นของห้วงดาบได้ก็จะจิตสำนึกพังทลายจิตวิญญาณแตกสลาย ชายชุดม่วงเมื่อครู่คงจะมาเพื่อรับรู้ห้วงดาบเช่นกันและยังพุ่งตรงขึ้นไปวัดกวนเหลยที่ยอดเขาอีกแดนโลกยุทธของเขาต้องก้าวไปถึงระดับสูงมากแน่ หลัวซิวมิใช่จอมยุทธคนแรกที่มารับรู้ห้วงดาบในบริเวณวัดกวนเหลย ดังนั้นเพียงแค่โดนชายชุดม่วงมองหนึ่งทีและไม่ได้สนใจอีก เขาเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆห้วงดาบที่โผล่เข้ามายิ่งเพิ่มพูนร้ายกาจมากขึ้นรังสีดาบนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นกลางอากาศ ประหนึ่งฝนเม็ดเล็กมารวมตัวกันปกคลุมลงมาที่หลัวซิว ทุกรังสีดาบเพียงพอเอาชีวิตได้เลยทั้งตัวหลัวซิวทุ่มเทความสนใจไปที่จุดเดียวกระบี่เงามืดในมือสะบัดอย่างรวดเร็วทำลายรังสีดาบแต่ละอัน ไม่ช้าไม่นานก็มีคนจำนวนหนึ่งมายังบริเวณวัดกวนเหลยมีจอมยุทธพรสวรรค์และก็มีปรมาจารย์ฝึกจิตรวมถึงผู้ชนะแห่งโลกยุทธ ทันใดนั้นมีเสียงร้องเจ็บปวดดังจากตีนเขาผู้แข็งแกร่งในแดนปรมาจารย์ฝึกจิตคนหนึ่งหัวโดนระเบิดจนกลายเป็นหมอกเลือดล้มลงบนพื้นอย่างไร้หัวตายคาที่